เราอยากกินอะไรนะครับ มันแฟนชอบทุเรียนชอบกินทุเรียนอะไรนี่ก็ซื้อทุเรียนมาทุละเราซื้อลูกหนึ่งก็หกเจ็ดร้อยแล้ว
ผลไม้ใช่ไหม
อ่าใช่
เรามาปลูกผมบอกว่าปลูก
แน่ละอ่า แล้วปลูกแล้วกินเอง
ปลูกกินเองขอแค่ต้นเดียวติดก็โอ้โหประสบความสำเร็จแล้วครับ
แล้วเราแล้วเราก็สบายใจด้วยเพราะของของเราไม่มีเคมี
ใช่ครับ ใช่ครับ
อืมเราไม่มีสารเคมี
เป็นที่ภาคภูมิใจได้คันคันมันได้ติดลูกนี่
อ่าใช่ใช่
ใช่ใช่ครับ
ภูมิใจของเราเองไม่ต้อง
ภาคภูมิใจ
หาความภูมิใจอย่างหนึ่ง
นะ ภูมิใจนะ
แม่ป้าอายุใส
อยู่ปะนาม
อยู่บ้านป้าหนาม
ปลูกอย่างอยู่
สวน
พากันปลูกยาง
สวนผสม
ที่นี่ก็เลยผมตอนนี้ผมกำลังผมก็ทำไอ้นี้ด้วย ผมทำน้ำอ้อย
อ๋อ
น้ำอ้อยคั้นสด ผมก็ทำน้ำอ้อยด้วย
อืม อ๋อ ทำทุกอย่าง อ้อยอ้อยปลูกเยอะไหมอ่ะพี่พี่มโนด
นี่ผมก็เลยนี่ไหนครับ
อ้อยอ้อย
อ้อยนี่อ้อย อ้อยปลูกไม่เยอะหรอกครับ มันจะเป็นอ้อยของขอนแก่น แต่อ้อยสุพรรณบุรีผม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 ลง
อืม
ผมไปขอพันธุ์เข้ามานี่ นี่สุพรรณบุรีห้าศูนย์
อืม
สุพรรณบุรีห้าศูนย์คืออ้อยลำใหญ่ มันจะให้น้ำเยอะ
อืม
อ๋อ
สำหรับคั้นน้ำ
อืม
ตามนั้น
ครับผมแต่บ้านเราที่จะปลูกก็คือส่งโรงงานคือส่วนมากเขาจะปลูกขอนแก่นครับ
อืมอืม อืมอืม
อืมใช่ใช่เนาะ
ขอนแก่น ขอนแก่นจะให้ความหวาน
ขอนแก่น
แต่นี่
อืม
ความหวานของเขาเนี่ย สุพรรณบุรีมันหวานหวานหวานไม่มากมันได้น้ำเยอะ
อ๋อ
อืม
ครับผมส่วนมากเลยเขามาคั้นเพื่อมามา
ทำน้ำอ้อยคั้นสด
ดื่มเลย
ดื่มคั้นสดครับผมแล้ว
อ่า
อืม
ก็พวกคนเป็นเบาวงเบาหวานอันนี้เขาจะเป็นช่วยแบบจิบเอานะครับเบาหวานเขาจะอะไรเงี้
อืม
อืม
ยเขากินได้ดื่มได้ทานได้อะไรเงี้ยครับ
อืม อืม
ครับผม
ใช้ใช้อาดีพ่นด้วยอ่ะดี
ได้พ่นไหมพี่
ครับผม
ได้พ่นบ้างไหม
พ่นพ่นอยู่ครับ
พ่นอยู่อืม
อ่า
ครับพ่นอยู่
ลำใหญ่
ส่วนผสมเลย
ใช่
แล้วยิ่ง
ฉีดพ่นให้ทุกอย่าง
ได้ครับ
แล้ว
พริก
นั่นแหละ
ยิ่งเวลาเราตัดไปหมดนะ
มะเขือผักสวนครัวเราก็ใช้ได้
แล้วเรา
ใช่ครับเพราะ
ค่ะวันนี้ก็ได้มาติดตามผลการใช้โปรตีนอะมิโน อาร์ ดี สองห้าห้าหนึ่ง อยู่ที่ไหนนะคะ
อยู่ที่จังหวัดบุรีรัมย์ครับ อยู่บ้านดงเย็นนะครับตำบลนนขวางอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์ครับ ครับผม
ตอนนี้ก็มาติดตามว่าเออมีปัญหาที่อะไรบ้างเนาะพี่
อ๋อหลักๆ ตอนแรกเลยครับที่เราทำสวนขึ้นมานะครับ ปัญหาเรื่องดินนะครับ
อืม
ดินของเราคือมันเป็นดินเค็ม
อืม
ทีนี้เราปลูกอะไรมันก็ไม่ขึ้น เราเลยปรึกษากันว่า เราจะหาวิธีการไง เราจะทำสวนให้มันแบบสมบูรณ์ที่สุดก็คือเราเราเลยเปลี่ยนใหม่หมดเลย
อืม
คือเอาดินมาใส่ทั้งสวนนี่หมดเลยครับ
อืม อืม
ครับผม
ดิน พออันนี้ก็เพิ่งเพิ่งเพิ่งจะเริ่มปลูกเนาะ
ใช่ครับ เมื่อสามเดือนที่แล้วครับ
อันนี้คือมัน
ถมเสร็จ
อันนี้มัน อันนี้ยอดหรือว่ามันยังไง
นะครับ
ยอด
อันนี้คือใบใบใหม่ครับใบใหม่
อืม
ใบจะแทงยอดใหม่ครับต้นทุเรียนตัวนี้ก็คือเขาจะทิ้งใบมาแล้วจะเปลี่ยนแทงยอดใหม่ขึ้นมาครับ
อืม อ๋อ นี่กำลังเริ่มแตกเนาะ
ก็คือ แตกยอดครับตัวนี้
อืมคือมันใกล้มันจะตายแล้วว่างั้นเถอะเนาะ
ต้นทุเรียนต้น ครับผม
นี่ก็ยังมีแตกยอดอยู่ลำต้น
ครับผมครับ
อืม
ไม่ครับผม
อ่าใช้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 อะไรฉีดท่านเนี่ย
อันนี้เป็น
ใช้ใช้อดีป่ะ
ใช่ครับผมใช้
อดีใช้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 ส่วนผสมแบบไหนเอ่ย
อาร์ดี สองห้าหนึ่งครับ ครับผมก็ห้าซีซีต่อน้ำยี่สิบลิตรนะครับครับผมครับผม
อ่า
อ๋อ พอพูดแล้วก็เอากบเอานี่เป็น อะไรเนี่ยเป็นเขาเรียก
จนแกบครับแกบแกบแกบ
เป็นเป็นแกบอืม เอามากบข้างหน้า
โปะหน้าดินครับช่วงหน้าฝนเราก็คือเราจะไม่ค่อยใส่ฟางเพราะว่ามันจะเป็นเชื้อราครับเราเลยแยกออกก่อนเราจะ
อ๋อ อืม
เอาเอาออกมาถูกต้องแล้วครับ
โปะหน้า
แล้วก็เอาดินไอ้นี่ขึ้น
ใช่ครับ ใช่ครับผม
อืม
นี่นี่ปลูกกี่กี่กี่เดือนแล้วเนี่ยต้น
นะครับ
ต้นทุเรียนต้นเนี้ย
ต้นนี้มันได้กี่ กี่เดือน
ต้นนี้ปลูกได้สามเดือนแล้วครับสามสี่เดือนนี้
อ๋อ อ๋อ
อ๋อสามสี่เดือน
ครับผม ผมก็คือเร่งครับอยากได้ผลผลิตเร็ว
เนี่ย
<laughs> ก็เลยซื้อต้นพันธุ์ใหญ่มาครับผม
<laughs> เหนื่อย
อ๋อ
ครับผมแล้วพันธุ์เล็กเราจะมาเพาะพันธุ์อีกทีหนึ่งครับมาเสริม
ครับ
อืม
เอาครับผมครับก็ลอง
แต่ว่าคืออยู่บ้านเรามันก็คือจะมีปัญหาเรื่องดิน
ใช่ครับผมก็เราเราก็ศึกษาเหมือนกันภูมิอากาศทางบ้านเราคือภาคอีสานนะครับมันจะเป็นแบบดินร่วนปนทรายนะครับเพราะเพราะเพราะว่าเก็บกักน้ำไม่ค่อยอยู่แล้วก็ลงใช่ไหมครับปลูกเสร็จแล้วน้ำจะลงเร็วมากครับผมเราเลยต้องหาวิธีการเอาพวกฟางพวกอะไรมากบเพื่อรักษาไม่ให้น้ำจะลงเร็วพวกดินมันจะช้าล้างแล้วพวกปุ๋ยที่เราฉีดพ่นไปอย่างนี้นะครับ
อืม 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 อืม
มันจะซึมลง
เราขุดหลุมแล้วก็เอานี่ใส่แล้วก็ทำเป็นปูนเหมือนอะไรนะกระทะ
มันเป็นกองขึ้นมา
กองครับเขาเขา
กอง
มัน
ยก
เป็น
เป็นกอง
โคกครับยกโคก
แอ่งยก
ยกโคกยกโคก
ยกอ๋อ
ยกโคกครับยก
ขึ้นมา
ยกโคกขึ้น
โคกครับ
อืม
เพราะเราเราไม่ให้มันจมน้ำโคกให้
อืม อืม
ถ้าถ้ามันเป็นโคกปุ๊บเวลาฝนตกปุ๊บน้ำท่วมเลย
ปั้นโคกไว้สูง ใช่ครับผมครับ
อืม
ครับผมน้ำจะท่วมเพราะ
อืม
อืม
ว่าถ้าน้ำท่วมปัญหาคือราก
เน่า
อืม
ระบบรากจะมาก่อนใช่ครับผมถ้ารากไม่ไม่เดินไม่อะไรอย่างเงี้ยก็คือต้นไม้ก็จะ
ราก อืม อืม
ไม่เจริญเติบโตครับว่าง่าย
ฉีดพ่นกี่อาทิตย์
ๆนะครับแรกแรกแรกๆประมาณสิบวันนะครับสิบวัน
สิบสิบวันต่อครั้ง
อืม
ใช่ครับผมครับผม
ครับครับครับ
อืม
แล้วแล้วหลังจากที่เอาอาดีมาผลเป็นยังไงผล
ดีดีขึ้นนะครับดีขึ้นครับผมครับผม
อ้าว อ๋อดีขึ้นนะอ่าครับครับ
แตกที่แตกเริ่มแตกยอดใหม่แล้วเนาะ
อืม
แตกยอดครับแตก
เริ่มแตกยอดใหม่
อ่าเริ่มแตกยอดใหม่แล้ว
ยอดใหม่ครับ
ใจหายไหม โอ้โห มันจะตายแหละไม่ตายแหละ เสียเงินอีกแล้วโมโห
โอ้มันเนี่ย โอ้
มันต้อง
เราปลูกเราก็รักกันเนาะต้นไม้เนาะโอ้
ใช่ครับผมครับผม
เออ
อยากได้เหตุผล
เราก็
เราปลูก
<laughs> เออ
เพิ่ม
อ่าตอนนี้เริ่มเริ่มแตก
เราเห็นมันเติบโตมันก็
ครับ
เนี่ยเริ่ม
แตกยอดครับ
ครับเริ่มแตกยอด
แตกยอดขึ้นแล้ว บอกเออก็ยังมี
ยอดครับขึ้นแล้ว
เริ่มเริ่มแตกยอดใหม่
เออ
ครับ
เริ่มใหม่
ครับผม
อ่า
เดี๋ยวพ่นไปอีกสักระยะหนึ่งเดี๋ยวมันก็ใบก็จะเต็มเลย
อาทิตย์ละครั้ง
ใช่ครับ
อ่าทีทีนี้
พี่ อาทิตย์
ครับผม
ทีนี้มันก็ใบจะใหญ่
ละครั้งพ่น
สักเจ็ดสักเจ็ดวันครั้งหนึ่งนะ
จะเขียวเป็นมันนะ
ครับผม
อ่า
เจ็ดวัน
ครับผม
เอาทีแม็กนิดนึง
ครั้งหนึ่งก็ฉีด
ได้ครับผมครับผม
ครับครับเอาทีแม็กนิดนึง
ขยันหน่อย
ครับผมก็คือเนี่ยครับระบบ
อืม
อืม
แมงก็ยังมีอยู่เพราะว่าเราก็ต้องป้องกัน
แล้วการการการให้น้ำเนี่ยเป็นสปริงเกอร์เนาะ
ไปครับใช่ครับเป็นหัวฉีดพ่นครับ
อ่าอ่าสปริงเกอร์ อ่า
หัวฉีด
แล้ว
อืม
เข้าเข้าตรงพุ่มโคนครับ
ครับ อ่า
ลงพอดี
อืม
ครับผม
ครับครับ
เมื่อก่อนก็หน้าฝนเราก็ให้
ประมาณแต่ละครั้งนี่ประมาณ
ให้ให้
กี่
เราดู
กี่นาทีพี่ประมาณกี่นาที
นาที
ครึ่งชั่วโมงครับ
อ๋อครึ่ง
อ๋อ
เช้า
ชั่วโมงอ่า
ครึ่งชั่วโมงเช้า
เช้า
อ่าอ่า
ครับแต่ทีนี้ต้องดูสถานการณ์ด้วย
ช่วงเช้า อ่า
อ่า
อากาศถ้าฝน
อ่า ถ้าฝนตก
ถ้าฝนตกก็ให้น้อยลงนะ
แดดแดดน้อยลง
เอ่อ
ครับ
แต่ถ้าไม่มีฝนเลยก็จะให้เช้าเย็น
น้อยลง ครับ
อ่า
อืม
ค่ะจะเพิ่มเวลาให้เขาคือเป็นหนึ่งชั่วโมง
ครับ
อ่า
ครับผม
เราเราก็ดูสภาพอากาศด้วยว่างั้นเถอะ
ใช่ครับ
เออ
ครับครับครับ
ดู ฝน
เออ
อืม
ครับผม
อ๋อแล้วแล้วแปลงนี้ก็จะทำเป็นอะไรนะสามส่วน
แบ่งเป็นสามโซนครับโซน
อ๋อสามโซน
โซนผักสวนครัวแล้วก็
อ๋อ
ไม้ผลแล้วก็
ครับ
อืม
จะเป็นไม้ยืนต้นทางด้าน
อ่าครับ
อันนี้ปลูกฝรั่งด้วย
ทางนู้นนะ มีฝรั่งครับฝรั่งกิมจูครับ
อ๋อ อ๋อสอกิมจู
อืมมีกิมจู
อันนี้ส้ม
อันนี้อันนี้ส้มอะไร
นี่ใบเนาะ
ส้มอึงส้มพันธุ์เวียดนามครับส้ม
อ๋อส้มเวียดนามอ๋อ
ส้ม
ส้ม
มีหลายอย่าง
เวียดนาม
เวียดนาม
หลาก
ครับ
อืม
หลาย
ครับ
มันมีหลากหลายเป็นส่วนผสมเนาะ
สวนผสม
อ๋อ
เป็นส่วนผสม
ตัวนี้จะเป็นส้ม
อ่า
อันนี้ลำไยสองตัวนี้จะนำเข้าของพันธุ์เวียดนามสองต้นนี้
อ๋อเวียดนาม
อ๋อ
ครับผม
อืม
เราจะมาพัฒนาสายพันธุ์ดูครับครับผม
ครับ ครับครับ
ใบ
อ๋ออันนั้นอันนี้อันนี้
อันนี้ อ่าอันนี้คือต้นมังคุดครับผม
อ๋อ
อ๋อ
เนี่ยครับ
มังคุด
อันนี้
นี่ครับมังคุด
อ่าโอ้
มังคุด
โอ้สวย
นี่ครับมังคุด
โอ้ใบสวยนะใบสวย
เออสวยไหม
ครับผม
โอ้สวยเนาะ
สวยใบจะสวย
ครับใบสวย
ดูดูคน
อ่
ฉีดพ่น
ใบเพิ่นเปิด
า
อ่าแกแกก็ดีนะแกยกเป็นโคกหมดเลยนะ
ตาขึ้นกินอาหารเนี่ย
ครับผม
ดี
อ่า
ครับ
เป็นโคก
เออ
มากเลยดีมาก
จะเป็นส่วนผสม
ยกเป็นโคกหมดดี
อ๋อแสดง
ส่วน
อ่า
ว่า
ผสม
เรา
ครับผม
ลองดูใช้เนี่ย
เราจบเกษตร
ขนาดลูกแค่นี้ยูยียัง
ตอนนี้ตอนนี้
ฝรั่ง
เงาะมีปัญหาเดี๋ยวผมจะปรับเปลี่ยนน่าจะเป็นเรื่อง
อ๋อ
อันนี้นี่นี่อะไรอันนี้
เรื่องดิน
อันนี้อะไร
นี่อะไร
ปุ๋ยคอกครับปุ๋ยคอก
อ๋อปุ๋ยคอก
อ๋อ
ขี้วัวขี้ควายอะไร
เงาะทีนี้
ใช้เยอะไหมอ่ะพี่นุช
อย่างงี้นะ
นะครับ
ปุ๋ยคอก
เพิ่งเอามาใส่เมื่อ
อืม อืม
อืม
เมื่อประมาณสองอาทิตย์ที่แล้วครับก็ใส่ข้อ
อืม อืม
ข้อพอกไว้
เราฉีดฉีดฉีดอาดีเลยทับเลย
ฉีด
มัน
ครับผม
ทับเลย
จะช่วยช่วยย่อยสลาย
ได้ครับได้ครับ
นะช่วยช่วยย่อยสลายมันจะฟื้นตัวเร็วเนาะ
แล้วผมก็ฉีดอาดีทำปุ๋ยหมักแล้วก็ใส่ผสมแกบพวกปุ๋ยคอกทำเป็น
ครับ อ๋อ อ๋อ
อืม
จุลินทรีย์ไว้อีกกอง
อืม
อ๋อ
หนึ่งจะอยู่พุ่มไม้นั้นผมจะทำเป็นแบบ
อืม
อืม
วันเราก็จับมาโรยๆใส่
อ่า
แต่ว่าพอปุ๊บ
ครับผม
อ่าอ่าแต่อาดีใช้ใช้ด้วยกันได้ไม่เป็นไร
ได้ใช่ไหมครับครับผม
ครับครับได้มันจะช่วยช่วยให้
ได้ได้
มาหาป้าป๋า
ย่อยสลายได้เร็วขึ้น
ครับผม
ครับ
มาเร็วมาเร็วมาหาพ่อป๋า
ไม่ได้ อืม เอาต้นนี้ก็สวยละใบใบสวยนี่สวยละ
ครับอันนี้อันนี้ต้น
ใบกำลังเริ่มแล้วเนาะ
อืม อ่า
ช่วงนี้ยังดีหน่อยเพราะรีบลูกฝนยังตกเนาะ
อืม
ครับผม
ใจดี
มีกล้วยด้วยมีกล้วยมี
อืม
ใจตัว
สัก
แต่ดีแต่มีมีมีสระน้ำ
อืม
มีสระน้ำ
ของตัวเองเงี้ยโอเคละ <laughs> ระบบโอเค
ระบบน้ำแน่นอนเขาเขาเจาะบาดาลแล้ว
อ่าอ๋ออันนี้นะ
อ่าทีนี้ ระบบน้ำแน่นอน
อ่า
ก็คือจะสูบน้ำบาดาลนะครับลงสระเพื่อจะปรับ
อืม อ๋อ
ปรับระบบน้ำให้มัน
อ่าอ่าใช่ใช่
ใช่ครับเพราะว่า
ครับ ไงไปเอาไปพักไปก่อนเนาะเออดีดีครับ
ใช่ครับ ตอนนี้เรา ยังใช้ของประปาหมู่บ้านอยู่
ครับ
อืม
อืม
ผมไม่แน่ใจว่าปัญหาเรื่อง เขาใส่คลอรีนเพื่อ
อ่าอะ
อืมอ่า
น้ำ
คลอรีนมีแน่นอน
อ่าอ่าถูกแล้ว
ทีนี้ปัญหาก็คือเราเลยลงนี้ก็คือตอนแรกต้นไม้มันมันไม่มีน้ำครับผมเลยต้องต้องพึ่งของเขาก่อน
ครับอืม ก็ต้องต้องเอาตรงนั้นมาก่อน
ครับผมแต่ก็ยอม
ได้ อืม
ยอม ยอม ยอมแบบว่าต้องใช้คลอรีนมาช่วย
อ๋อ
แต่เขาจะใส่มากใส่น้อยเราก็อีก
เราก็ไม่รู้นะอ่า
ทางทาง
แต่แต่สำหรับคลอรีนเนี่ยถ้าเราเอามาพักไว้แล้วก็เราเราใส่อาฉีดอาร์ดีลงไปด้วย
ก็ทาง อ๋อ
มันมันก็ช่วย
มันจะช่วยช่วยช่วย อ่า
เพื่อระบบน้ำ
ให้ให้ให้มันระเหยไปเร็วเร็วขึ้น
เนี่ย
อืมสลาย
คลอรีนนะฮะ
ครับ
มันก็จะเจือจางไป
ช่วย ย่อยเจือจางไป
ครับผม
อันนี้
อืม
ก็เลย
จะเป็นส่วนผสม
ส่วนผสมครับแบ่ง
ส่วนผสม
อืม
กับกล้วยก็คือ
เกษตรผสมผสาน
เกษตรผสม
เลี้ยงไปก่อนครับเพราะว่าเราไม่มีอะไรทีนี้มันเป็นสวนแบบ ไม่มีอะไรก็คือกล้วยจะได้ผลผลิตเร็วที่สุด
อืม
อ่า
แล้ว
อ่า
ครับ
นอกจาก
ใช่ครับ
ครับ
ที่ปลูกอันนี้แล้วอย่างอื่นอ้อย
เอากล้วยกล้วยอะไรเนี่ยกล้วยกล้วยอะไร
นะครับ
อันนี้เป็นกล้วย
มีกล้วยน้ำว้า
อ่า
กล้วยไข่กล้วย หอมทองครับ
อ่าอ่า
หอมทองจะเป็นนี่ครับอันนี้จะเป็นพวกหอมทอง
อืม
อ๋อ
อืม
พุ่มพุ่มนี้ก็คือกล้วยน้ำว้า
น้ำว้า
อ๋ออืม
ครับผม ครับผม
อืม
แต่กล้วยน้ำว้าอย่าไปอย่าไปปลูกใกล้ต้นทุเรียนนะ
อย่าอย่าใกล้ทุเรียนเอออย่าอย่า
ใช่ครับใช่ครับผม
<laughs> เออ
ใกล้ทุเรียน
ได้
เอากล้วยกล้วยหอมทองได้ไม่เป็นไร
ปลูกได้
ใช่ครับก็เราจะ
แต่อย่าใกล้ทุเรียน
นี่ครับจะเป็นพวกลำลำต้นอย่างนี้ก็คือ
เออ
อ่า
เราจะไปเป็นพวกหอมทองหอมทองครับกับไข่
อ่าเออ เออ
ก็คือน้ำว้าเราจะไม่ไม่ค่อยใกล้ครับ
ร ากเหมือนกันได้ ครับได้ได้ไม่เป็นไร
ครับผม
แต่ก่อนหน้านี้ที่ที่มาเจออ่ายังยังไม่เจอ อาร์ ดี
ครับผม
สองห้าห้าหนึ่งแล้วใช้ตัวอื่นไหมคะ
นะครับ
ใช้ปุ๋ยตัวอื่นไหมของ
เมื่อก่อนก่อนหน้าก่อนหน้าที่จะมาเจออาดีใช้ปุ๋ยตัวอื่นไหม
ก่อนหน้านี้
อ๋อ ไม่เลยครับอันนี้คือเปิดใจ อาดีเลยครับเพราะว่าครั้งแรกเลย
อ๋อ ครั้งแรกเลย
อ๋อ
ใช่ครับ
ครั้งแรกพอเจอก็เปิดใจอาดีเลยนะ
อันนี้ก็คือเ
ใช่ครับผมเรา
อ่า
ป็นชาว
ศึกษา
อ๋อศึกษามานานแล้ว
ชาวเกษตรกรคนใหม่รุ่นใหม่
ครับผมครับ
นี่ครับนี่แหละเกษตรกรยุคใหม่แล้วนะ
เกษตรกรยุคใหม่
ยุคใหม่
ครับ
ครับผม
ห่างไกลสารเคมี
อ่า อ่า
ครับผม
อืม
อ๋อครั้งแรกเปิดใจเลยอ่า
โอ้ อันนี้ก็เริ่มเริ่ม
ครับผม
อ่า
แตกใบสวยละเนี่ยเริ่มแตก
ครับผมครับ ต้นนี้แต่ก่อนจะไม่รอดแล้วนะครับบอกจริง
อ๋อ
มันจะตายอยู่แล้วใช่ไหม
คือคือจะตายแล้วครับดูดูกิ่ง
อืม
อย่างเงี้ยครับ
อ่า
อืม
ก้ามันแห้งหมดเลยครับทีนี้มาปรับ
ครับ
อืม
มา ใช้ฉีดพ่นเนื้อใบเริ่มจะเขียวแตกมัน
อืม ครับ ใบเริ่มแตกแล้วอืม
เริ่มแตก
เริ่มแตก
แตกใหม่
ครับผมก็ตอนแรกจะออกเหลืองเลยแหละครับทิ้งใบ
อืม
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 เต็มเลยทิ้งใบ
เออ
อันนั้นอันนั้นก็ต้นสัก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
สักยางนาพยุงครับแล้วก็
ยางนาพยุงโอ้ครบมาครบวงจรเลยนี่
ครับ เอาไว้ ครับผมเพราะว่า ผม มองว่าถ้าเป็นช่วงบ่ายอะครับ ต้นไม้มันไม่ค่อยกินแสงเท่าไหร่แล้ว
อ่า
อ่าใช่
อืม
ครับผม
ใช่
ก็คือต้นพวกนี้จะใหญ่
อ่า
ต้นไม้จะกินอาหารรับอาหารแดดก็คือช่วงเช้า
ช่วงเช้าใช่
อ่าใช่ใช่
ถึงเที่ยงครับผม
เช้า
ใช่
เพราะว่าตอนบ่ายละมันจะไม่ค่อยกินละ
อืม อ่า
เย็นก็จะเริ่มไม่ค่อย
อ่า
กินอาหารแล้ว ชอบแดดลำไรละทีนี้บ่ายๆ
อ่าใช่ถูกถูกถูกต้อง
ใช่
ครับ
ถูกต้อง
ใช่แต่ลำไรตอนเช้าเช้ารดตอนเช้าก็รดน้ำตอนเช้า
ผมครับ ครับผม ใช่ครับ
ถูก
ใช่ครับครับผม
คือว่าลดลดน้ำไม่ไม่เกินบ่ายสองโมงตั้งแต่เช้าให้ไม่เกินบ่ายสองโมง
ใช่ครับใช่ครับผม ให้น้ำเขาทุเรียน
ครับ
ทุเรียนนี่โอ้โหกินน้ำเยอะเหมือนกันนะครับ
เยอะเยอะเยอะครับครับครับ
เยอะจริงๆครับ หัวกว่าจะอิ่มได้เนี่ยโอ้โหดู
แต่จริงๆอะปกติเนี่ยก็วันทุเรียนมันจะจะ
บางครั้ง
แห้งแล้วก็ชื้นแล้วก็แห้งเขาจะชอบแบบนี้เขาจะไม่ชอบชุ่มเลยนะไม่ชอบชุ่มเลย
ครับผม ครับผม ครับผม
อ่าสักสปริงเกอร์สักสามสิบนาทีถึงสี่สิบนาที
ครับผม
อ่าแค่นั้นพอ
ครับผม
อ่า แต่นี้เอาโอเคละใบเริ่มแตกนั่นละอ่า
ใบนะเริ่มแตกก็เริ่มแตกยอดแล้ว
ครับผมครับ เดือนที่สี่ครับ
อ๋อ
เดือนที่
เดือนที่
เดือน
อ๋อเดือน
สี่
ที่สี่
ที่สี่
อ่า
ครับผม
อ่า
เดือนที่สี่
ต้องเอาก็ใช้เวลานิดนึงอย่าเพิ่งไปเร่ง
ใช่ครับ
ค่อยๆใจเย็นๆไปเรื่อยๆเนาะ
ใช่ครับใช่ครับ
ค่อยๆไปอย่าเพิ่งเร่ง
ใช้ ใช้ไม่ต้องไม่ต้องไปเร่งนะว่าเอาเราใช้ห้าซีซีต่อน้ำยี่สิบลิตรพอ
ไม่ต้องเร่ง ลด
นะ
ครับผม
ต้นทุนโดยประหยัด
ฮะอย่าอย่าไปใช้เกิน
ครับผม
ลดต้นทุนแล้วก็ประหยัด
ครับ
ฉีดพ่นก็ไม่ค่อยได้เยอะครับ
ฮะ ครับ
โคน ฉีดจากโคนถึงปลาย
ใช่ฉีด
อ่
ฉีดจากโคน
แล้วจะคน
า
ยอด
ขึ้นบน
อ่าอ่า
ครับผม
รอบๆแล้วโคน
ฉีดจากโคน
รอบโคน
ขึ้นไป
แล้วก็ขึ้นบนอ่า
ครับและและและดินเนี่ยมันจะช่วยย่อยสลายเอ่อพวกที่เราเศษวัสดุอะไรต่างๆมันก็
ครับผม
อืม
ครับผม
ช่วยย่อยสลายเร็ว
ครับผม
อันนี้การันตี
ครับ
<laughs> อ่า
ครับผม
การันตีร้อยเปอร์เซ็นต์ไหมคะ
อืมการันตี การันตีร้อยเปอร์เซ็นต์
นะครับ
ที่ใช้อาร์
ดีครับ
ดี
จริงๆครับของ
ทาง
เออ
ท่านอาจารย์ก็สุดยอดครับดร
ของดรกร
อ่า
ใช่ครับของท่าน
ทางบริษัท
โปรตีนอะมิโน
ใช่ครับผม
อาร์ ดี สองห้าห้าหนึ่งก็ได้มา
ครับผม
อ่า
ติดตาม
อ่า
ติดตามผลงาน
ผลงานที่
เยี่ยมเยียนลูกค้า
ที่ใช้ว่า
ครับผม
อืม
เป็นยังไงบ้าง
ครับผม
ค่ะ
ไม่ว่าสวนเล็กสวนใหญ่เราไปหมด
ครับผมได้ครับผมเยี่ยมเลยครับครับ
ติดตามติดตามลูกค้าเรา
ติดตาม
บริการ
เออว่าเป็นยังไง
ครับผม
บริการทุกระดับประทับใจ
ครับผม
<laughs> ครับผมก็มาติดตามผลงานกันเนาะ
ครับ
ครับผมครับ
เออเออ
จาก บริษัทกรวันฟาร์ม
ครับผมครับ
อาร์ดีสองห้าห้าหนึ่ง
อ่า
ครับผม
อ่า
ครับ ก็เออถ้าเกิดมีใครอยากจะชมสวนจาก
อ่า ใครอยากจะชมสวนอะไรยังไง
มาดู
ฝาก
ติดต่อ
ตัวอย่าง
ติดตามนะครับ
ได้อ่ะอ่า
อ่า อ่าขอขอเบอร์โทรครับ
เราลงในเพจนะครับเป็นสวนก้าวแบ่งปันนะครับ
อ๋อ อ๋อสวนเก้าแบ่งปัน
ครับผม ใช่ครับผมตอนนี้ก็มีผู้ติดตามครับผมฝากช่วยติดตามด้วยนะครับ
อ่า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 บอกเลยบอกเลย
อ่า
เราเกษตรใหม่ครับ
อ่า
เกษตรอินทรีย์
ครับ
อยากให้ช่วยกัน พัฒนา
อ่า
ต่อยอดครับอันไหน ที่เป็นสารเคมีเราก็ไม่ค่อยอยากพัฒนาเท่าไหร่ครับอยากให้เป็นอินทรีย์มากที่สุดนะครับ
ครับ อ่า
ครับผมครับขอบ
บอกเบอร์โทรด้วยพี่
ขอเบอร์โทรหน่อยครับชื่อครับ
ครับผม ครับผมมาโนดนะครับมาโนดตรงกระโทกนะครับ เบอร์โทรศัพท์ติดต่อนะครับ ศูนย์เก้าหกหนึ่งสี่เก้าเจ็ดสี่ห้านะครับผม
ครับที่ที่ที่บ้านอะไรนะที่นี่
ครับหมู่บ้านดงเย็นครับ
อ่าอำเภอ
อำเภอโนนขวางบ้านด่านจังหวัดบุรีรัมย์ครับ
อืม
ครับผมครับ
อืม
วันนี้ทางบริษัทกรวันฟาร์มก็ขอขอบคุณ
ขอขอบคุณ
ครับผมครับผมครับผมครับครับครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับยินดีครับ
ว่าไงครับคนรูปหล่อ
เจ้าของสวนครับ
นี่เจ้าของสวนนี่นะเจ้าของ
อันนี้เจ้าของสวน
นี่เจ้าของ
พี่ชายคนหนึ่ง
สวัสดีครับเออนี่นะของสวนตัวจริง
สวนตัวจริง
ก็มานอน ตอนนี้ก็ว่าจะ
อืม
ทำศาลาน้อยๆยก
อ๋อ
อ๋อได้ได้
ก็เลยว่าเลยรอรอให้ดินมันอะไรดีๆก่อน
ครับ
อืม
โอเค
ค่ะ
โอเค
วันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับที่ให้ความร่วม
ขอบขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
มือขอบคุณมากครับ
ครับครับครับอ่าครับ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 
ค่ะ